ให้กูแค่นี้เหรอพี่ให้หนูแค่นี้จริงๆเหรอทำทำไมสิ้นเปลืองผู้ชายมันจะเอารถมาต้องผ่าท่อมันบอกว่ามันจะสรรหาสิ่งที่ดีให้กูว่ากูไม่เชื่อติดไฟวิบวับวิบวับดูลกๆดูแว้นๆน่ะรองเท้าก็แปดสิบแปดคู่แล้วบนรถอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
มันดีมากมันไม่เหมือนกับรถคันเดิมเราเลยอ่ะหวี
สวัสดีครับทุกท่านครับผมโลดมิลาดครับ
Record, record,
วันนี้ครับเราก็มี Toyota Alphard ครับตัวใหม่นะครับตัวนี้ครับมาทำอีกแล้วครับซึ่งรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถของยูทูบเบอร์ชื่อดังของเมืองไทยครับชื่อคุณเส้นด้ายครับในใน YouTube ช่องเขาเนี่ยคือชื่อSordorStyleครับ ต้องบอกว่าเขาก็ใช้รถ Alphard ครับมาทั้งทีแล้วเนี่ยผมก็ให้น้องเขาเนี่ยได้คุณภาพแบบเต็มๆไปเลยนะครับคันนี้เนี่ยมี power amp ครับของ groundzero ซึ่งเป็น amp ดี เอส พี ครับ ที่รองรับระบบ เอ็ม ไอ บี ครับแล้วก็ติดลำโพงครับคันนี้ใช้ลำโพงแยกชิ้น groundzero ครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่น Neo ที่ให้พลังเสียงครับโดยเฉพาะ mid bass ดีมากๆไฮไลท์ของรถ Alphard ที่เราติดกันมาตลอดนะครับก็คือซับหลุมยางอะไหล่ครับของ Mercury ใส่ไปแล้วเนี่ยเบสหนักทั่วทั้งรถแน่นอนนะครับ แล้วตัวนี้ครับ จุดขาย กล่อง เอ็ม ไอ บี ครับหรือว่า Bluetooth Hi-Res ครับระบบที่ต่อฟังสัญญาณเพลงมือถือเข้าระบบบลูทูธและให้คุณภาพเสียงแบบ lossless นะครับ
record, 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 record. Let the record play, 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 play. Let the record play and get your head knocking.
เนื่องจากเจ้าของรถเนี่ยจะนั่งที่ วี ไอ พี เป็นหลักนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถ control ทุกอย่างเนี่ยจากตรงนี้ได้เลย นะครับไม่ต้องมานั่งที่คนขับหรือสั่งคนขับเนี่ย อันนั้นไม่ work แน่นอนครับ Alphard เนี่ยนิยมติดตรงนี้จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์นะครับ ครับทุกท่านครับตอนนี้ครับก็ที่ทุกท่านได้ดูงานติดตั้งของรถคันนี้แล้วนะครับ ผมก็ปรับเสียงครับจาก processor ครับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับกับรถคันนี้นะครับก็ปรับเสียงเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้มาฟังกันว่าระบบเสียงเนี่ยของคันนี้เป็นยังไงนะครับต้องบอกว่าเสียงดีจริงๆนะครับแต่มาดูอันนี้ก่อน นี่ครับรถคันนี้เนี่ยเราติดจอนะครับตัว advanz เอ สิบ เอช ดี ไว้ตรงนี้ นะครับเนื่องจากว่า อย่างน้องสอดอนี่เขานั่งตรงนี้เพื่อ น้องเส้นด้ายนะครับเขานั่งนี้เพื่อจะใช้จูนนะครับแล้วก็ดูจอจากตรงนี้ได้ นะเรามาดูลูกเล่นของจอตัวนี้ดีกว่าว่ามันเล่นอะไรได้บ้างนะครับ โอเคแล้วเรามาดูครับคันนี้เนี่ยฮะก็ใส่ตัวจอ advanz เอ สิบ เอช ดี ครับซึ่งเราสามารถจะติดตั้งตรงนี้ได้ เพื่อตอบโจทย์ผู้บริหารครับที่นั่งตรงนี้นะครับรวมถึงน้องเส้นด้ายเขานั่งนี้เนี่ยเขาจะทำงานหรือจะใช้งานอะไรต่างๆก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญหน้าจอเนี่ยสามารถปรับมุมองศาได้ตามที่ต้องการนะครับ แล้วเรามาดูครับตัวนี้เนี่ยมีทั้งลูกเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ Google Map YouTube Joox Spotify Tidal มีหมดเลยครับ แล้วเรามาดูครับ เรามาดูช่องเขากัน YouTube นะครับผมจะ search นะครับ จะ search คำว่า SordorStyle นะครับ ช่องเขานะครับ มาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็สามารถจะดู YouTube ได้เลย เห็นไหมครับแล้วดูตรงนี้ครับหรือว่าขึ้นที่จอใหญ่ก็ได้ครับ เราสั่งงานแล้วขึ้นที่จอสิบห้านิ้วครับดู YouTube ได้เลย แล้วทุกท่านดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยก็จะมีจอแยกด้านหน้านะก็ให้คนขับใช้ที่อยู่ด้านหน้า นะครับ อ่านอกจาก นอกจากนี้แล้วครับ Netflix ก็ได้ครับถ้าเป็นสมาชิก Netflix เนี่ยเราก็สามารถดู Netflix ได้แต่ว่าคันนี้เนี่ยเราไม่ได้ป้อนสมาชิกเข้าไปนะครับเรามาดูลูกเล่นอื่น นะครับ Google Map ครับ นี่ โอเคเอาใหม่ Google Map ครับ แล้วจริงๆนะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยครับ ผมกดรูปไมค์ครับ เมกะบางนา เห็นไหมครับ สั่งงานด้วยเสียงไม่ต้องมานั่งพิมพ์ครับก็เราจะไปที่ที่เราต้องการได้เลยนี่คือ Google Map ครับ ซึ่งเราก็สามารถคำนวณเส้นทางได้หมดนะครับว่าตอนนี้เนี่ย จากที่ร้านผมนะครับไปที่ เมกะบางนาเนี่ยใช้เวลาแค่ไหน
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข สามสามสี่สี่ เข้าสู่ซอยศรีด่าน สิบสาม
ย้อนหนึ่งนะครับให้ดูครับว่าหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเรากลับมาดูที่ YouTube นะครับ Google Map เนี่ยก็จะย่อลงมา แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็คือช่องของน้องเส้นด้ายครับที่ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยครับ อ่านี่ครับ แล้วถ้าเราจะดู Google Map เนี่ยเราก็กดเข้าไปนะครับแล้วขยาย มันก็ขยายขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือลูกเล่นของหน้าจอ Android นะครับตัว advanz สิบ นิ้วครับ การฟังแบบนี้เนี่ย เรียกว่าไม่ว่า Head Unit เป็นอะไรเราไม่สนแล้วครับ เราสามารถฟังคุณภาพผ่านมือถือของเราได้แบบนี้ครับ เบสนะครับหนักลึกกระจายทั่วเลยครับ แล้วนักร้องครับร้องอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยครับ ลองฟังเสียงนักร้องครับนี่คือการเล่นไฟล์แบบที่ได้คุณภาพจริงครับ ครับแล้วนี่ก็คือคุณภาพเสียงครับของรถคันนี้ครับทุกอย่างเข้าช่องเดิมอย่างที่ทุกท่านเห็นครับแล้วก็เป็นซับหลุมยางอะไหล่เป็นระบบที่ เรียกว่าเน้นคุณภาพแต่ไม่เกะกะในการติดตั้งครับ แล้วเราก็เอาจอไว้ตรงนี้อย่างที่ตะกี้ได้รีวิวให้ดูครับ ใช้งานง่ายในตำแหน่งที่คนนั่งตรงนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าของรถฟังแล้วจะชอบไหมนะครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ๊ย มันไม่เหมือนกับรถคันเดิมเราเลยอ่ะบี มันไม่เหมือนรถคันเดิมเลยพี่โรจน์คือมันแบบ
อ่า ครับ
คือหนูไม่เคยเข้าใจว่าการมาทำเครื่องเสียง มันจะดีอย่างนี้ แล้วมันก็จะแบบ เฮ้ยไม่เคยคิดว่าเราที่ต้องแบบใช้ชีวิตอยู่บนรถทั้งวันอ่ะมันมากกว่าที่เราอยู่บ้านอีกบางทีอ่ะ บางทีเราต้องไปต่างจังหวัดไหมจากบ้านไปบุรีรัมย์ก็หกชั่วโมงอะนะ เออ แล้วเราต้องอยู่กับสุนทรียภาพที่มันไม่มีไม่มีอรรถรสในการฟังเพลงหรือว่าอยู่บนรถอย่างเงี้ย มันดีมาก มันดีมาก หนูชอบมาก
อ่า ครับ ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับนี่เลยครับ คนดังครับ น้องไว้กับน้องเส้นด้ายครับ
ดีครับ
ค่ะ
ช่อง SordorStyle
ค่ะ
อ่า ติดตันติดดูติดตามทั้งบ้านเลย
ทางบ้าน
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ฟังแล้วเป็นไงบ้าง โอเคนะที่บอกกี้
โอเค คือหนูเป็นเป็นผู้หญิงหลาย ๆ น่าจะเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็ไม่เข้าใจไม่ get feel ตรงนี้
อืมอืมอืม
คือเราไว้อะอยากขอให้เอารถมาทำเงี้ยตั้งนานแล้วเดี๋ยวเราบอกว่าทำทำไมสิ้นเปลือง
อ่าฮะ
เพราะมันก็ไม่ได้แบบใช้เงินแบบหลักพันเข้าใจไหมมันก็ต้องหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ยิ่งถ้ามันดีๆก็แบบแสนหนึ่งก็มันบอกว่าเต็มตีนเลย มันบอกว่า
อืมอืมอืม
มันขอเหอะแล้วบีจะชอบ มันบอกว่ามันจะสรรหาสิ่งที่ดีให้กูว่ากูไม่เชื่อ หนูบอกหนูไม่เชื่อ เออ
แต่เชื่ออย่างวันนี้พอมาฟังแล้วเชื่ออย่างคือได้ติดปัญหาเดียวเลยครับ คือมันจะเอาของมันเนี่ยไปวางที่ไหนถ้ามีไอ้กล่องพวกเนี้ยวางอยู่เต็มรถ
ใช่ รองเท้าก็แปดสิบแปดคู่แล้วบนรถอ่ะจริงๆ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ตอนทำเห็นอยู่
เห็นคลิปนั้นอยู่
<laughs> ของเพียบเลย แต่อันนี้ตอบโจทย์นะ เพราะว่ามันเป็นระบบใหม่ที่ทุกอย่างเข้าช่องเดิมทั้งหมด
ใช่
นะครับ อืม
มันคือโผล่ขึ้นมาเปิดประตูรถเนี่ย
อือฮึ
ได้ตกใจว่าให้กูแค่นี้เหรอ
อืม
หืมให้แค่จออะไรอย่างนี้ กับไอ้ซับหลังรถที่มันอยู่ในไอ้รถ
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ล้ออะไร
ยางอะไหล่อ่าฮะ
เออแล้วบอกพี่ให้หนูแค่นี้จริงๆเหรอ แต่พอเปิดมาปุ๊บ
อืมฮึ
อุ้ย
อือฮึ
อ๋อ เขาบอกว่ารายละเอียด detail มันถูกซ่อนอยู่เหมือนที่พี่โรจน์เขาซ่อนเงินเมียค่ะ อ่า ตรงเนี้ยเขาซ่อนเก่งเขาก็เลยทำ
<laughs> โอเค อย่าเผยอย่าเผย
เขาก็เลยทำแบบเนี่ยทำงานของเขาได้ถนัด เขาทำงานในสิ่งที่เขาถนัด
โอเค
นะคะ
คือไอตัวเครื่องเสียงเนี่ยพี่โรดบอกว่านอกจากที่จะซ่อนไว้ในไอ้กล่องไอตัว
อืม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 
คอนโซลรถแล้ว แล้วก็ยังใต้เบาะ
เออใต้
อ่าฮะ
อีกใช่ไหมครับ
เบาะ
แล้วก็ซ่อนลำโพงเก็บทุกอย่างแต่น้องๆจะไม่เห็นเลยว่ามันติดตั้งอย่างอะไร เอานะบ้านเรารถติด
อืม
นะมีแบบเนี้ยมันก็สร้างความสุขในรถได้
ใช่ เพราะว่ารู้สึกว่าที่เอามาเอารถมาทำอ่ะ
อือฮึ
อืม
พอรู้สึกว่าคนเราเนี่ยเวลาที่เรากลับบ้านเนี่ย มันรถมันติดแล้วใช้ชีวิตอยู่บนรถเนี่ยเป็นสองชั่วโมงแล้วมันมันมันน่าเบื่อ
ใช่ อืมอืม ใช่
ใช่ มันน่าเบื่อมาก รู้ไหมก่อนจะขับ ถ้าเกิดไม่มีคนขับรถนะ กูตายกูเลยว่ากูไม่ใช้ชีวิตแบบนี้ เออ พอฟังเพลงแล้วมันไม่สนุกใช่ไหม เราก็อยากจะปิดมัน แต่อันนี้คือแบบเสียงมันเสียงมันอัศจรรย์นะคือเราไม่เคยได้หูเราไม่เคยได้ยินเสียงดีอย่างเงี้ยมามาก่อน
อืม แล้วว่าเราตอบโจทย์นะทำให้ผู้หญิงเก็ตได้นะ
ใช่
เออ
เออ โอเค
คือพี่โรจน์เขาก็ใส่อะไรเต็มแม็กที่หูเราได้รับอยู่แล้ว
อืมอืม
เขาหมกมุ่นไง
อืมอืม
เขาได้ถ้วยรางวัลเห็นข้างในถ้วยรางวัลเยอะเยอะแยะเลย นี่เขาหมกมุ่นไงในการจูนเขาบอกว่าบางทีทะเลาะกับเมียเอาขึ้นมาอยู่บนรถแล้วก็จูนเพลงเล่นเขาบอกเออใช่ไหมพี่
ครับอืม อ่าฮะอ่าฮะ ใช่
ไอไอจูนเพลงอ่ะมันคือข้ออ้างแต่คุยกับกิ๊กอยู่ในรถเนี่ย
<laughs>
มันคือมันคือมันคือเหตุผล
คุณนี่
เออ
พวกคุณนี่เหมือนรู้เลยนะ
เออ
โอเค ก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากที่ให้ความไว้วางใจที่นี่ครับ
ค่ะ
อ่า มีโอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูแลให้อย่างดี
ได้เลยครับ
คือ ตอนแรกอ่ะ เราก็ไม่เชื่อหนูไม่เชื่อแบบไม่เชื่อเรื่องแบบการมาทำนู่นนี่ว่าทะเลาะกับไว้อยู่นานมาก
ครับ อืมอืม อืม
แล้วไว้บอกว่าที่มิลาดอ่ะคือดังมาก
อืม
แล้วดังยังไงก็ดังเพราะโปรโมทอะไรอย่างนี้เปล่าไม่ มันคือการดังแบบปากต่อปาก แล้วเป็นการดังที่แบบคุณภาพ
อืม
แล้วเลยอะลองหน่อยอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วเพิ่งมารู้ว่าคนดังทั้งหลายคนที่แบบรักรถคนที่แต่งรถ คนที่แบบอยู่กับวงการเนี้ยก็มาทำที่นี่
ครับ
ใช่ไหมพี่คือแบบ อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าไว้วางใจแล้วก็
มาถูกที่มาถูก
เออ
โอเค
ที่
อืม
ก็ถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนทุกวันนี้
ค่ะ
ใช่
อ่า ก็ตามนี้ขอบคุณน้องๆมาก
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอ
ขอบคุณพี่โรจน์
พี่โรจน์
กันครับ
มากครับ
อย่าลืมนะ ดูแลรถด้วย
ครับ โอเคงั้นไปละ บ๊ายบาย